สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับในเรื่องของความรักนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน และก็สำหรับชาวราศีมีนที่มาดูคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยแคล้วคลาดจากไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผมก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนกันดีกว่านะผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่า ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lover เข้ามานะครับผมเคยรู้สึกเหมือนกับ The Lover ไหมครับคือไพ่ของคนรักคู่รักการรักใครมากๆการรักใครที่ประดุจเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยคือคู่ของเราคือคู่เราคือคู่ชีวิตของเราเลยไพ่ The Lover ใบนี้บอกว่าเราเนี่ยเราความรู้สึกของเราเนี่ยก็ยังคงรักใครสักคนหนึ่งอยู่ยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมไม่ว่าไวรัสโควิดจะมาหรือไม่มาไม่ว่าโลกนี้จะเป็นยังไงต่อไปหมุนเวียนไปกี่พันปีก็ตามไพ่ The Lover ใบนี้บอกว่ามันคือ Thousand Year คือความรักที่เหมือนกับว่าฉันเหมือนกับคนที่ตายไปทุกๆวันเนี่ยเพื่อในการที่รอใครสักคนหนึ่งคิดถึงใครสักคนหนึ่งไพ่ใบนี้บอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่งมากๆแล้วก็จะรักต่อไปอีกรักใครมานานจนเหมือนกับผ่านมาหลายปีแล้วแต่ต่อให้ปีหน้าปีไหนๆหรือว่าช่วงไหนเนี่ยเราก็จะรักเขาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองไพ่คือเหมือนกับความรักที่ทรงพลังความรักที่เหมือนกับ Thousand Year อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดเคยฟังเพลงหรือเคยดูหนังอะไรเงี้ยนะก็จะแนวๆนี้เลย แล้วไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่สี่เหรียญไพ่สี่เหรียญใบนี้มาบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเหมือนกับเก็บทุกอย่างไว้ในใจอะทำไมถึงรักมากแบบนี้ก็เพราะไพ่ขึ้นมาว่าคุณเองยังมีใครอยู่ในใจอะยังคงมีความรู้สึกมากมายยังมีคำพูดมากมายด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราอยากจะพูดกับเขานะแต่ไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญน่ะอยากจะพูดว่าเออฉันสร้างปัญหากับเธอมากมายที่ฉันทำกับเธอไปหรือฉันทำร้ายเธอไปเนี่ยฉันขอโทษมีคำพูดมากมายเลยที่เราอยากจะบอกว่าเออเราขอโทษเขานะเราขอโทษจริงๆที่มันเป็นแบบนี้ นะผมแต่ไพ่ขึ้นมาว่าเราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่เหมือนกับสี่เหรียญใบนี้เป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นเองหรือคนคนหนึ่งที่เหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้แหละไม่สามารถทำให้มันดีหรือเออ perfect ถูกใจเขาได้สักทุกอย่างหรอกเพราะเราก็แค่คนคนหนึ่งเราแค่มนุษย์คนหนึ่งจะให้ทำดีจะให้ทำถูกใจเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ไพ่สี่เหรียญใบนี้ได้บอกว่าเรามีคำพูดมากมายมีอะไรที่อยู่ในใจตั้งเยอะแยะที่อยากจะบอกเขานะผมทั้งคำว่ารักทั้งคำที่ว่าขอโทษทั้งคำที่เหมือนกับว่าเออเราขอโทษนะที่เราเป็นแบบนี้ขอโทษที่เราไม่ดีเหมือนใครขอโทษที่เราไม่ดีเหมือนกับคนที่เขาเลือกหรือคนที่เขารักขอโทษที่มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาต้องการเราขอโทษจริงๆเราเสียใจจริงๆขอโทษที่เป็นแบบนี้จริงๆแล้วไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่เก้าดาบ ไพ่เก้าดาบใบนี้บอกว่าถามว่าเราเจ็บไหมถ้าเกิดเราสูญเสียใครสักคนหนึ่งไป ไพ่เก้าดาบบอกว่าเราเสียใจมากๆกับสิ่งที่มันไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้อีก มันเหมือนกับว่ารู้ว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะดึงใครสักคนหนึ่งกลับคืนมา เพราะไพ่เก้าดาบมาบอกว่าเอ้ยเราคิดถึงปัญหาหลายๆอย่างที่เราเคยสร้างปัญหากับเขาตั้งมากมายอ่ะเห็นไหมครับผมผู้หญิงคนนึงเหมือนกับใส่ชุดนอนกำลังจะนอนแล้ว แต่เหมือนกับพอเขาหลับตาเนี่ยเขาก็เหมือนกับมองเห็นภาพเธออะแค่หลับตาก็เห็นภาพใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยรักมากๆ แต่มันเหมือนกับตอนนี้เขาอาจจะทำร้ายเราเขาทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจในการที่เขาคิดถึงเขาได้อย่างเดียว ไม่สามารถไปพูดอะไรกับเขาได้อีกต่อไปแล้ว ไม่สามารถที่จะเหมือนกับไปล้างเขาด้วยคำว่ารัก ไม่รักไม่สามารถล้างเขาด้วยคำว่าเสียใจหรือน้ำตา ไม่สามารถเหนี่ยวรั้งเขาได้ต่อไปนั่นเอง ไพ่เก้าดาบใบนี้ได้บอกว่าเออตอนนี้น้ำตาของคุณที่คุณร้องไห้หรือคุณเสียใจหรือคุณคิดถึงเขาไปเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้อีก มันสายเกินไปที่จะดึงรั้งใครสักคนหนึ่งกลับคืนมานั่นเอง และไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยใบนี้บอกว่าคงจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับสามถ้วยอะตอนนี้เขาอาจจะมีความสุขคนอื่นแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกดีนะผมเจอสิ่งที่เขาต้องการนะครับผมกลายเป็นว่าเราเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเหมือนกับทำอะไรที่เหมือนกับผิดพลาดไปเยอะทำให้เขาเนี่ยมองเราในสิ่งที่มันเหมือนกับไม่ดีไปแล้ว นะผมจะไพ่ขึ้นมาว่าเราคงอยากจะบอกเขาแล้วครับผมว่าเอออย่างน้อยนะเราอยากให้เขารู้แหละว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเราในใจจริงๆเนี่ยเราไม่ได้อยากจะทำร้ายเขาเลยในใจจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เกลียดเขาด้วยซ้ำไปในใจจริงๆเราอาจจะรักเขามากด้วยซ้ำเพราะไพ่ The Lover เข้ามานะครับผมขนาดเขาทิ้งเราขนาดเขาจากเราไปแล้วขนาดเขาบางทีเนี่ยเขามีคนอื่นแล้วด้วยซ้ำไปหรือว่าเจอคนที่ใหม่ที่ดีกว่าเราแล้วด้วยซ้ำแต่ไพ่ขึ้นมาว่า The Lover เราก็ยังคงมีหัวใจเนาะหัวใจเนี่ยมันก็เหมือนกับยังรักใครอยู่เราไม่สามารถสั่งให้หัวใจเนี่ยเลิกรักใครได้ง่ายๆแน่นอน ก็ขอย้ำว่าไพ่สามถ้วยใบนี้เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีคนที่เขาคุยใหม่คนที่เขาถูกใจคนที่เข้าใจเขามากกว่าเราคนที่เหมือนกับว่าไม่ต้องมานั่งพูดว่าเออขอโทษนะที่เราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ขอโทษนะที่เป็นแบบนี้นะครับผมไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้บอกว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมีการที่เหมือนกับวางแผนแต่งงานกันหรือสองคนนี้แต่งงานกันไปแล้วก็ได้ แต่แน่นอนครับมันคือการคบกันเป็นแฟน สำหรับชาวราศีมีนกับคนที่คุณรักเนี่ยมันเหมือนกับการที่เคยเข้าใจกันอะ เพราะว่าจะเห็นผู้หญิงคนนี้แต่งสองคนนี้แต่งตัวคล้ายๆกันทำอะไรคล้ายๆกันทำอะไรเหมือนกันยิ้มไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันเดินก็เดินด้วยก้าวก้าวเดียวกันเขาก้าวซ้ายคุณก็ก้าวไปด้านซ้ายเหมือนกันมันเหมือนกับคนที่เข้ากันได้ดีอะผมเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเฮ้ยเธอจำได้หรือเปล่าว่าเธอเคยรักฉันนะเธอจำได้หรือเปล่าเธอเคยยิ้มไปด้วยกันเธอเคยมีความสุขไปด้วยกันกับฉันเราสองคนเนี่ยเคยรักกันมากแค่ไหนเราสองคนเนี่ยเคยทำสิ่งดีๆร่วมกันมามากแค่ไหนไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้บอกว่าเราเคยเป็นคนรักกันเราเคยเป็นแฟนกันเนี่ยมันยังคงเป็นความรู้สึกที่ชาวราศีมีนเนี่ยยังคงรู้สึกอยู่ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยยังนึกถึงแล้วก็จำได้หรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรคือมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่ชาวราศีมีนมีนะครับแต่คงจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับผิดหวังเสียใจกับที่มันเป็นอยู่ตอนนี้น้ำตาไม่สามารถเหนี่ยวรั้งหรือว่าดึงใครกลับมาได้อีกต่อไปคงทำได้แค่เพียงเหมือนกับว่าอยากให้เขามาดูคลิปนี้แล้วก็พูดไปว่าเออเราขอโทษนะที่เป็นแบบนี้เราขอโทษที่ทำให้เขา เขาเรียกอะไรเหมือนกับไปสร้างปัญหากับเขาเราขอโทษจริงๆนะครับผมเราขอโทษที่เราไม่เหมือนกับคนอื่นๆแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Wheel of the Year กับ Wheel of Fortune เข้ามา ผมมีก็ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะกลับมาในปีนี้หรืออาจจะมีหลายๆอย่างที่ผูกพันกันอยู่หรือว่าหมุนเวียนเรื่องของกงกรรมกงเกวียนที่ยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะครับผมกงล้อของโชคชะตาที่เหมือนกับว่าต้องมีการพูดคุยติดต่อกันแบบเพื่อนหรือคนคุยกันหรือว่ายังมีการทักทายกันยังพูดคุยกันอยู่ติดต่อกันอยู่แน่นอนแต่ใครถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยปีนี้เขาทักมาแน่นอนนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนที่ถูกคนรักของคุณเนี่ยเขาทำร้ายคุณหรือทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจระหว่างกันและกันหรือว่ามีปัญหากันนั่นเองนะครับ และไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่าไพ่ The World ไพ่ The World ในที่นี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างขอดูไพ่ของคนรักของคุณหน่อยครับไปสุดท้ายคือไพ่บทสรุป ไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีการที่ทำอะไรลับหลังคุณแอบซ่อนเก็บซ่อนใครสักคนหนึ่งไว้อยู่หรือเปล่าไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าในเมื่อเขาทำแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนคนรักที่เป็นแฟนกันเป็นคนรักกันแต่งงานกันแต่นอกใจกันทำไมถึงนอกใจกันได้ลงทำไมถึงทำกันได้ลง นะครับผมไพ่เจ็ดดาบใบนี้ว่าความจริงถ้าเกิดเราตายจากกันไปเนี่ยคงไม่เสียใจเท่านี้เลยไม่เสียใจเท่ากับการที่ถูกทำร้ายถูกการทำไม่ซื่อสัตย์กูถูกทำอะไรที่เหมือนกับว่าคนรักกันทำไมถึงทำกันได้ลงความซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีให้กันหรอไพ่เจ็ดดาบใบนี้ว่าเราไม่คิดเลยว่าคนที่รักกันคนที่เป็นแฟนกันคนที่ทำ ที่มีความสุขกับกันมาก่อนเคยมีสิ่งดียิ้มหัวเราะไปด้วยกันมาก่อนเนี่ยจะทำร้ายกันได้ลงจะทำแบบนี้กับเราได้ลงคอนั่นเองไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ได้ลงคอนั่นเองไพ่ The World ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเขานอกใจคุณทำไมผมพูดไพ่ใบนี้ก่อนเพราะ The World คือเหมือนกับว่ารอให้เขาเนี่ยจบไปคนนึงก่อนนะรอให้เขาเหมือนกับว่าไปหาสิ่งที่เขาต้องการไปเริ่มต้นใหม่ก่อนแล้ว The World ใบนี้บอกว่าเออมันจะมีการที่เหมือนกับมาเริ่มต้นกันใหม่กับเราโดยที่มีปัญหาต่างๆนานาแล้วอะไรก็ตามที่มีความผิดหวังเสียใจหรือการมีคนอื่นการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกัน ไพ่ The World นะครับผมคือเหมือนกับว่าเออรอให้ผ่านช่วงเวลาหนึ่งผ่านช่วงเวลาที่เหมือนกับพอเขานึกได้พอเขาไปเคลียร์ปัญหาได้พอเขารู้สึกว่าเออมันมองเราในแง่ดีแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาเรานั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกว่าถ้าเกิดชาวราศีมีนคิดว่าจะอยู่เฉยๆเขากลับมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะเจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับเพราะว่าคุณเนี่ยคือเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเอาไม้เท้าเนี้ยมาต่อสู้กับคุณนะครับมันเหมือนกับการที่คุณพยายามเข้าหาเขาแต่เขาอาจจะปฏิเสธคุณแล้วคุณยอมแพ้ก่อนคุณพยายามจะง้อเขาพยายามจะดึงใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาพยายามห้ามเขาว่าเอ้ยอย่าไปเลือกคนนั้นเลยนะอย่านอกใจฉันเลยนะอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ ขอโทษจริงๆที่ฉันเป็นแบบนี้ขอโทษที่ฉันไม่ดีเหมือนคนที่คุณเลือกขอโทษนะที่เราไม่ดีเหมือนใครๆเราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งนะครับผมแต่ไพ่ขึ้นมาว่าเจ็บไม้เท้าเป็นคนหนึ่งที่รักเธอเป็นคนที่ที่พยายามเคยดึงรั้งเธอไว้พยายามฉุดรั้งเธอไว้ด้วยซ้ำไปจนวันนี้ไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดไม้เท้ากับไพ่เก้าดาบจนวันนี้เราร้องไห้เราเสียใจเราคิดถึงเขาแต่ตอนนี้น้ำตาเราไม่สามารถเหนี่ยวรั้งใครได้ต่อไปแล้วนั่นเอง ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกว่าขอให้คุณเนี่ยเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ไพ่แปดไม้เท้าเถอะ ขอให้คุณเนี่ยมีการติดต่อเริ่มพูดคุยเริ่มหาทางออกสำหรับใครที่มีปัญหากันนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีการนอกใจกันคุณไม่ต้องทักนะเพราะไพ่แปดไม้เท้าใบนี้บอกว่าสำหรับปัญหาที่มีความทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันการเถียงกันการที่เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรงอนกันหรือว่าความรู้สึกที่เหมือนกับผิดหวังไม่เข้าใจกันเข้าใจกันคนละแบบหรือว่ามีปัญหาเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกันนั่นเองไพ่ขึ้นมาแปดไม้เท้าขอให้ชาวราศีมีนเนี่ยทักเขาไปเถอะทักเขาไปคุยเถอะนะครับผมลองพยายามดูบ้างลองทักเขาไปบ้างแต่อย่าเพิ่งไปเหมือนกับไพ่เจ็ดไม้เท้าอย่าเพิ่งเอาปัญหาเนี่ยไปคุยกันแต่เหมือนกับแปดไม้เท้าคือเหมือนกับ การที่เราเนี่ยเหมือนกับมองไปข้างหน้า นะครับผมคุยกันต่อไปคุยกันเหมือนกับว่าไม่ต้องมีปัญหากันเอาความสบายใจคุยกันเอาความคิดที่มันดีๆเอาความรู้สึกที่ดีมองไปข้างหน้าถึงอนาคตพุ่งไปข้างหน้าต่อเนี่ยมองไปข้างหน้าด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนกันดีกว่าว่าเขารู้สึกไงคุณบ้างนะครับผมไพ่ตอนนี้นะผมหนึ่งดาบกับเด็กถือเหรียญ หนึ่งดาบคืออะไรคือตอนนี้เขาตัดคุณแน่นอนอยู่แล้วเขาคิดว่าคุณเป็นปัญหาสำหรับเขานะผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามเขาจะนอกใจคุณหรือจะมีการทะเลาะกันเรื่องความรู้สึกการไม่เข้าใจกันแต่ไพ่หนึ่งดาบใบนี้บอกว่าเขาตอนนี้เขายังไม่กลับมาหรอกเขาจะตัดปัญหาก่อนแต่เขาจะกลับมาในปีนี้นะผมก็พูดไปแล้วนะครับไพ่เด็กถือเหรียญใบต่อมานี่คืออะไรคือเขารู้แหละผมว่ามันยังคงมีสิ่งดีๆคุณเคยช่วยเหลือเขาคุณเคยมอบอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้กับเขามากมายเขาก็ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขายังมีเห็นเรามีความสุขอยู่หรือเปล่าเขายังจำได้ไหมว่าเขาเคยมีความสุขเขายังเห็นค่าของเราอยู่หรือเปล่าไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้บอกชาวราศีมีนว่าคนรักของคุณเนี่ยเขายังนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขาอยู่นะเขายังรู้แหละครับผมว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหนเขารู้นะผมว่าคุณช่วยเหลือเขาคุณให้อะไรเขาบ้างคุณทำให้เขามีความสุขทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขาเหมือนกับได้รับอะไรจากคุณบ้างเขารู้ครับ และไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าสิบเหรียญด้วย อันนี้ผมขอฟันธงตรงนี้ก่อน ไพ่สิบเหรียญเข้ามากับไพ่ Wheel of the Year เข้ามาบอกว่า ถ้าคุณดูแลคนที่คุณรักดีๆนะผมที่ผ่านมาคุณคบกันมาเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยคนรักของคุณต้องกลับมาแน่นอนสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเพราะไพ่สิบเหรียญคืออะไรคือความรู้สึกที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ใหญ่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันต่างฝ่ายต่างมีสิ่งดีด้วยกันเยอะและคุณนะชาวราศีมีนผมบอกเลยไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามากับสิบเหรียญเนี่ยคุณน่าจะช่วยเหลือเขาเยอะ support เขาเยอะนะครับผมมอบความสุขมอบความเข้าใจมอบความรักให้เขาด้วยซ้ำมากกว่าที่เขาให้คุณด้วยซ้ำไพ่ก็เลยเหมือนกับเขาแค่ตัดคุณเพราะเขาเบื่อคุณหรือว่าเหนื่อยกับคุณแค่นั้นเองแล้วก็หนึ่งดาบคือการตัดปัญหาแค่นั้นเองแต่ไพ่ขึ้นมาว่าอีกแง่หนึ่งคือใบสุดท้ายการนอกใจ นะครับผมการนอกใจการผิดศีลการโกหกการหลอกลวงไพ่ใบนี้บอกว่าคนรักของคุณเขาจะทำกับคุณอย่างนี้ก็ได้หรือเขาอาจจะมองคุณในแง่ร้ายก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Devil ใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านว่า เขาอาจจะมองคุณเป็นคนไม่ดีอ่ะหรือเขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณเป็นได้ทั้งสองแง่สองงามเลย มาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมีนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะผมไพ่เขียนว่า becoming braver นะผมแล้วก็เหมือนกับว่า growing stronger ก็เหมือนกับตอนนี้ชาวราศีมีนท่านเนี่ยคุณต้องเหมือนกับแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมพยายามอดทนนิดนึงพยายามอย่าเหมือนกับว่าอย่าเพิ่งไปทำให้ใคร ระหว่างกันและกันเนี่ยต้องเหมือนกับผิดหวังเสียใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเริ่มคุยกันค่อยๆเริ่มปรับความเข้าใจกันสำหรับใครที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะแต่สำหรับใครที่เกิดมีปัญหาเรื่องของการนอกใจเนี่ยเราต้องอดทนนิดนึงใจต้อง brave heart แข็งแกร่งนิดนึงนะผมเหมือนกับรอใครเป็นพันๆปีเนี่ยรอต่อไปเถอะถ้าเกิดมีความรักที่ดีมีความรู้สึกที่เราเคยดีต่อกันเราคบกันมาตั้งเนิ่นนานเนี่ยสักวันหนึ่งคนที่รักคุณจริงเขาจะกลับมาถ้าเขารักคุณจริงนะ ไพ่ใบนี้คือเหมือนกับว่าคุณจำไว้เถอะคุณอดทนไว้เถอะแข็งแกร่งไว้เถอะถ้าคนที่รักคุณจริงถ้าเขารักคุณจริงๆอ่ะยังไงเขาก็ต้องกลับมา นะผมและถึงวันนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา คุณจะเย็นชาหรือเฉยเมย หรือคุณจะรักเขาอีกนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนที่เขารักคุณอยู่แล้วนะครับผมผมก็บอกด้วยว่า ไพ่เนี่ยมันจะบอกอยู่แล้วว่าเออมันเท่าไหร่เท่าไหร่เป็นยังไงนะเขาถึงจะกลับมาในกรณีไหน ก็ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ